สวัสดีครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการลงทุนในลาวนะครับ ต่อนะฮะ ผมก็ยังอยู่ที่เวียงจันทน์นะครับ ที่เวียงจันทน์ก็โรงแรมประจำก็เหมือนเดิมนะครับ โรงแรมแสงตะวันริมโขง บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ สโลว์ไลฟ์นิดหนึ่งนะครับ อยู่แบบชิลๆ สโลว์ไลฟ์นะ <laughs> ตื่นเช้า กินข้าวนะฮะ แล้วก็ไปประชุมนะครับ ก็ทำไมต้องเวียงจันทน์ เพราะว่าที่เวียงจันทน์มันก็จะต้องมีการประชุมร่วมกับทางกระทรวงพลังงานและบ่อแร่ เนื่องจากเราทำโรงไฟฟ้าที่ลาวใต้ แต่ว่าเราต้องขึ้นมาประชุมที่เวียงจันทน์นะครับ เพราะว่าเวียงจันทน์มันเป็นเซ็นเตอร์ของลาวนะฮะ ก็จะมีการพูดคุยเรื่องแบบ เรื่องใบอนุญาตนะครับ ต่างๆ นานาที่กระทรวงพลังงานและบ่อแร่นะฮะ ก็ต้องมาประชุม โอเค ก็จะมาแชร์ส่วนหนึ่งที่น่าสนใจของลาวเวียงจันทน์นะครับ อันนี้เป็นห้างเวียนเทียนเซ็นเตอร์นะครับ เป็นห้าง เรียกว่าเป็นห้างเซ็นเตอร์ที่น่าจะใหญ่ที่สุดในเวียงจันทน์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าต่างชาติก็มาเดินเยอะนะครับ แล้วก็มี Bank of China นะครับ ส่วนใหญ่ Bank of China ของที่นี่ก็จะเป็นนักธุรกิจจีนนะฮะ นักธุรกิจจีนที่มาลงทุนในลาวนะครับ การเปิดบัญชีธนาคาร เขาก็จะดูว่าเรามีซัพพลายเออร์หรือเปล่านะฮะ ไม่งั้นระบบของการเปิดบัญชีเขาก็ค่อนข้างเข้มงวดพอสมควรนะครับ นะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับห้างที่ลาวนิดหนึ่งนะครับ ห้างที่ลาวเนี่ยมันมีห้างจีนนะครับ ตอนนี้จีนมาลงทุน เรียกว่าสร้างห้างสรรพสินค้าที่ลาวเยอะมากนะครับ ถ้าเราไปดูที่เวียงจันทน์ตอนนี้เนี่ยจะเห็นแต่ป้ายห้างก็ห้างจีน ตึกก็ตึกจีนนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ นะฮะ เวียงจันทน์นี่ เท่าที่ผมมองน่าจะ <laughs> นักลงทุนนี่น่าจะมาจากจีนซะส่วนใหญ่นะครับ เงิน นะครับ เงินกีบนี่ เวลาเราไปกด ในตู้ ATM นะครับ เป็นล้านนะครับ นะ เป็นล้านนะครับ ใช้เงินนี่เป็นล้านกีบนะครับ รถยนต์ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้ตาม ท้องถนนในเวียงจันทน์ก็จะเห็นตามรูปนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถกระบะพวก 4 wheel นะครับ ที่คนลาวเขาใช้กันเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ นี่ฮะสังเกตเลย ตามป้ายข้างทางต่างๆนานานี่มีแต่จีนทั้งนั้นนะครับ ที่เข้ามาลงทุนนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่ เวียงจันทน์ เองเนี่ยก็แทบจะเต็มไปด้วย นักลงทุนจีนนะครับ นะเวลาใช้เงินก็เงินกีบนะครับ ใช้เป็นล้านนะครับแต่ละที แต่ว่ากระเป๋าใบเล็กเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้อง พกกระเป๋าใบใหญ่นิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นห้าง จีนที่ลาวนะครับ ที่เวียงจันทน์ ก็ลองไป survey ดู ห้างเขาก็ยังอยู่ระหว่างปรับปรุงนะครับ ช่วงที่ผมไปเดิน survey เนี่ยเขายัง ปรับปรุงอะไรหลายอย่างอยู่นะฮะ นะก็มีสินค้าเยอะแยะอยู่พอสมควรนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงนะ นะครับก็ ไปหาซื้อกระเป๋า หาเดิน ดู นะครับ ส่วนอาหารลาวผมชอบ มากนะครับ ไปกินอาหารข้างทางที่ลาวอาหารต้นตำรับ ไก่ย่าง นะครับต้มแซ่บอะไรพวกนี้นะครับ อร่อยนะครับ อาหารลาวต้นตำรับนี้อร่อยมากนะครับ เห็นแล้วยังน้ำลายไหลเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้ามี Facebook แจ้งเตือนอะไรก็จะมาแชร์เล่าสู่กันฟังเป็นประสบการณ์ในการลงทุนที่ลาวนะครับ สวัสดีครับ